วันนี้มีพัสดุมาส่งอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ลูกสาวเจ๊ปานเขาเป็นคนชอบน้ำพริกมากๆ แล้วก็ต้องเป็นแบบรสนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือเจ๊ปานซื้อมาบ่อยแล้ว คุณเพ็ญศรีเขาแบบว่าเหมาะสำหรับ ชื่อมากเลยค่ะ เพราะว่าชื่อแบบรู้เลยว่าทำน้ำพริกอร่อยแน่นอนอ่ะ อันนี้นะคะเป็นน้ำพริกเผาปลาย่าง รสแมงดานะคะ ก็คือลูกสาวเจ๊ปานเนี่ยเขาชอบรสแมงดามากเลย เจ๊ปานก็สั่งมาชอบแพ็กเกจอ่ะ มีแบบตัว ล็อกอีกทีแบบนี้ รับรองความสดสะอาด แล้วก็โอ้โหน้ำพริกเขานะคะ หอมมาก อันนี้เก็บกินได้นานเลยค่ะ อันนี้แบบครึ่งกิโลเลยนะคะ คลุกข้าวหรือว่ากินกับข้าวเหนียว โอ้โห มีปลาย่างไก่ทอดอะไรอย่างนี้ เข้ามาก เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อย ไม่ผิดหวังเจ้านี้ อร่อยมากๆ อันนี้แบบเผ็ดหน่อยนะคะ ถ้าใครอยากได้ น้ำพริกคุณเพ็ญศรีบ้างนะคะ รับรองว่า อร่อยไม่ผิดหวัง กินคลุกข้าวไข่เจียว โอ้โห อะไรเข้ามากเลย เจ๊ปานจะเขียนรายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์นะคะ